มติของคณะรัฐมนตรีที่เห็นชอบคำสั่งปลดคุณหมอวิทิต อัฏฐเวชกุลออกจากผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรม ขณะนี้ทำให้เกิดคำถามตามมานะคะ ถึงแนวทางการพัฒนาระบบยาขององค์การเภสัชกรรมในอนาคตค่ะ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปคุณหมอวิทิตมีผลงานที่ชัดเจนนะคะ ได้รับการยอมรับในเรื่องการจัดหายาที่มีคุณภาพดีและราคาถูกค่ะ ติดตามรายงานจากคุณพงเมธล่องเส้งค่ะ
หลังคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้นายแพทย์วิทิต อรรถเวชกุลพ้นจากตำแหน่งผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมตามที่คณะกรรมการองค์การเภสัชกรรมเสนอโดยอ้างผลตรวจสอบข้อเท็จจริงที่ระบุว่านายแพทย์วิทิตบกพร่องต่อการปฏิบัติหน้าที่ทำให้องค์การเภสัชกรรมเกิดความเสียหายจากกรณีการจัดซื้อวัตถุดิบผลิตยาพาราเซตามอลการก่อสร้างโรงงานผลิตวัคซีนไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดนกและโรงงานผลิตยาต้านไวรัสที่ล่าช้า แต่ข้อสรุปข้างต้นถูกมองว่าเป็นเพียงข้ออ้างในการปลดนายแพทย์วิทิตพ้นจากตำแหน่งและยังสวนทางกับการทำหน้าที่ตลอด 5 ปีในตำแหน่งผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมซึ่งผู้จัดการแผนงานพัฒนากลไกเฝ้าระวังระบบยาคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมองว่าสามารถผลักดันและพัฒนาให้องค์การเภสัชกรรมเป็นกลไกสำคัญในการสร้างความมั่นคงด้านยาให้กับประเทศโดยเฉพาะบทบาทการเจรจาต่อรองสิทธิเหนือสิทธิบัตรยาหรือ CL เพื่อนำเข้ายาชื่อสามัญที่มีความจำเป็นในกลุ่มยาต้านไวรัส HIV ยาโรคหัวใจและยาโรคมะเร็งรวมทั้งยังทำหน้าที่ผลิตและวิจัยยาตัวใหม่ๆ
ไปดูประวัติศาสตร์การต่อรองราคาได้เลยว่าก่อนที่จะประกาศ CL เนี่ยได้ทำการต่อรองกี่รอบกี่รอบ บริษัทยาไม่ยอมลด แต่เมื่อประกาศ CL ปุ๊บเนี่ยสามารถนำยาชื่อสามัญราคาถูกเข้ามาได้เนี่ยคือยาชื่อสามัญตัวนี้นะไม่ได้ผิดกฎหมายนะคือต่างประเทศเขาก็มียาชื่อสามัญที่เขาขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็เป็นยาที่เขาไม่มีสิทธิบัตรเราก็สามารถนำเข้ามาได้จากอินเดียก็ทำให้ราคายาลดลงมากแล้วเนี่ยเป็นการประหยัดเงิน
ความพยายามให้ประชาชนเข้าถึงยาคุณภาพดีราคาถูกเพื่อหวังลดการนำเข้ายาจากต่างประเทศที่สูงถึง70%เป็นอีกบทบาทหนึ่งของผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงนิยดาเชื่อว่ากระทบต่อกลุ่มธุรกิจยาที่พยายามแทรกแซงภาครัฐผ่านนโยบายเขตการค้าเสรีหรือ FTA ที่มีมาตรการเอื้อประโยชน์กลุ่มทุนเช่นขยายอายุสิทธิบัตรยาให้มากกว่าเดิมคือ 20 ปียืดอายุข้อมูลด้านยาเพื่อกีดกันการพัฒนายาชื่อสามัญจนนำไปสู่การยกเลิกการจัดหายาโดยรัฐ ซึ่งผลกระทบที่ชัดเจนเกิดขึ้นแล้วในประเทศมาเลเซียโดยงานวิจัยพบว่าภายหลังจากที่มาเลเซียประกาศทำ FTA ยาส่งผลให้ยามีราคาสูงขึ้นและการจัดหายาตกไปอยู่ในมือของบริษัทเอกชน ผลประโยชน์ที่เกิดกับผู้ป่วยโรคเรื้อรังได้เข้าถึงยาคุณภาพดีราคาถูกเช่นยาโรคหัวใจที่สามารถต่อรองราคายาจากเม็ดละ70 บาทเหลือเพียงเม็ดละ1 บาทเกิดขึ้นในช่วงการบริหารงานของนายแพทย์วิทิต รวมถึงเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่เมื่อปลายปี 2554 ที่ไทยไม่มีน้ำเกลือใช้ องค์การเภสัชกรรมก็สามารถผลิตน้ำเกลือหลังจากที่เลิกการผลิตไปแล้วหลายปี นี่จึงเป็นสิ่งยืนยันที่เลขาธิการมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคย้ำว่ามีความหมายกับผู้ป่วย และมีความสำคัญต่อระบบหลักประกันสุขภาพอย่างมาก การถูกแทรกแซงจากผู้มีอำนาจในครั้งนี้ทำให้เป็นห่วงทิศทางการทำงานขององค์การเภสัชกรรมในอนาคต
ระบบยาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเลย แล้วก็การที่ บอร์ดองค์การเภสัชกรรมเองเนี่ย ถูกแทรกแซงถูก กดดันแบบนี้นะฮะแล้วก็ ไม่ให้ความเป็นธรรมกับคนที่ทำงานเนี่ยพี่คิดว่ามันก็จะทำให้ทิศทางขององค์การที่จะผลิตยาเพื่อผู้ป่วยผลิตยาเพื่อผู้บริโภคเนี่ยน่าจะลดลงจริงๆ
บทบาทขององค์การเภสัชกรรมจึงแตกต่างจากบริษัทยา เพราะต้องจัดหาและผลิตยาเวชภัณฑ์ที่จำเป็นต่อคนในประเทศ โดยไม่แสวงหาผลกำไร โดยเฉพาะการจัดหาและสำรองยากำพร้าที่บริษัทยาไม่ผลิต เพราะทำกำไรได้น้อย แต่มีความจำเป็นสำหรับผู้ป่วย รวมถึงการวางแผนหากเกิดวิกฤตโรคระบาดที่จะต้องผลิตยาและวัคซีนไว้ใช้เองภายในประเทศ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นบทพิสูจน์และถูกตั้งคำถามถึงการทำหน้าที่ขององค์การเภสัชกรรมในอนาคตว่าจะลดบทบาทการทำหน้าที่ผลิต จัดหา กระจายยาราคาถูกมีคุณภาพหรือไม่ เพราะนั่นอาจนำไปสู่ความพยายามแปรรูปองค์การเภสัชกรรม โดยอ้างความจำเป็นจากความเสียหายที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ พงเมธลองเซ็ง ไทยพีบีเอส รายงาน